สวัสดีพี่น้อง นี่ตั้งโอ ซื้อมาพี่น้อง นี่ เสร็จแล้วเขาก็ เอาไปปลูกได้พี่ กินต่อได้พี่น้อง นี่ พาไป นี่ครับ แช่น้ำก่อน นี่ แล้วก็นี่ขุดดินเลยครับ นี่ขุดดินเลย ขุดดินแล้วก็เสียบลงเลยครับผม กินแบบง่ายๆนะครับ ซื้อมาก็ กินเวียนได้สองรอบสามรอบนะ คุ้มพี่น้อง นี่
แล้วก็เป็นทอมนี่สิ
ปลูกงี้นะพี่น้อง ง่ายๆ
มีดอกคนปกตินะ
นี่ อันนี้เขาซื้อมาก็เสียบไว้เลยเห็นไหมที่ไม่ขึ้นนี่
ไปร้องเพลงอยู่ในห้องคุณแล้วโดน
อ่า หอมเตย ไอ้ นี่พี่น้องเห็นบ่ ขึ้นงามเลยพี่น้อง เบิ่งเอา เนี่ย อันนี้ที่ปลูกไว้
เรียกกูไปด่าเนี่ยนะ
เนี่ย กะเพราก็เสียบพี่น้อง นี่กะเพราแดงเห็นบ่ เสียบเบิ่งได้ตัว นี่เห็นบ่ นี่แหละครับผม ประหยัดไปอีกแบบนึง สวัสดีครับ
ชอบ